พื้นที่ที่มีสภาพภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขา ป่าไม้ และปกคลุมไปด้วยพืชพันธุ์นานาชนิด รายล้อมด้วยความเขียวขจี หนาแน่นด้วยพันไม้ของผืนป่าบาลาฮาลา ที่นี่ อำเภอสุคีริน จังหวัดนราธิวาส สุคีริน ชุมชนที่มีอากาศบริสุทธิ์ เย็นสบายตลอดทั้งปี ยามเช้ามีสายหมอกปกคลุมทั่วทั้งขุนเขา และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายที่รอต้อนรับนักเดินทางและผู้มาเยือน แต่ด้วยสภาพภูมิศาสตร์นั้น อำเภอสุคีริน ถูกขนานนามว่าเป็นพื้นที่ห่างไกลของใครหลายๆคน ระยะทางอันห่างไกลนี้ ใครสงสัยเหลือเกินว่า คนสุคีรินอยู่กันอย่างไร กินอะไร หาได้จากไหน เจ็บป่วยบ้างไหม มาค้นหาคำตอบของความสงสัยนี้ไปพร้อมๆกัน นี่คือป้าดี หนึ่งในผู้สูงอายุของสุคีริน ป้าดี อายุกว่า แปดสิบ ปีแล้ว และนี่คือสิ่งที่ป้าดีทำในแต่ละวัน
แล้วอย่างพวกเนื้อสัตว์อะไรแบบนี้ล่ะครับป้าดี้ป้าดี้
ป้าดีเข้าสวน ป้าดีถางหญ้า ป้าดีเก็บผัก
กินทำขนมจีนปลูกผัก
ป้าดีเก็บผลไม้
ทำมาสุก
อะไรตั้งเยอะตั้งแยะในแต่ละวัน อะไรทำให้ป้าดีมีสุขภาพแข็งแรงได้ขนาดนี้
ได้เลยครับป้าดี้
ป้าดีบอกกับเราว่า แกไม่รู้หรอกว่าอะไรทำให้แกมีอายุยืนยาวมาถึงตอนนี้ แต่สิ่งที่แกรู้ก็คือ แกรู้ว่าถ้าหญ้ารอบบ้านมันรก แกก็ต้องถาง ถ้าผลไม้ในสวนมันสุก แกก็ต้องเก็บ ถ้าผักในแปลงมันงอกงาม แกก็เก็บมากินและแบ่งให้กับเพื่อนบ้าน แกทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวัน ป้าดีคงยังไม่รู้ว่ากิจวัตรประจำวันที่แกมองว่าธรรมดาธรรมดาเรียบง่ายนั้น มันทำให้แกแข็งแรงมากกว่าผู้สูงอายุในวัยเดียวกัน เพราะแต่ละครั้งที่ป้าดีไปตรวจสุขภาพ หมอบอกว่าไงนะครับป้าดี เพราะแกได้ขยับตัวออกกำลังกายในขณะที่แกจับจอบถางหญ้า
พริก
แกได้รับวิตามินจากผักผลไม้ด้วยสวนที่แกปลูกเอง
ร้านนั้นพริกนี้ไม่ใช่
แม้ว่าอาหารอาจจะไม่หลากหลายเท่ากับพื้นที่อื่นๆมากนัก
ร้านนั้นพริก
แต่สิ่งหนึ่งที่ป้าดีไม่ได้เอาเข้าสู่ร่างกาย นั่นก็คือสารเคมีที่ปะปนมากับอาหาร เรื่องราวไม่ได้มีเพียงแค่นั้น ยังมีเพื่อนบ้านของป้าดี
สละสุคิริน
ลองกองสุคิริน
ละไมสุคิริน
ที่อยู่ในชุมชนสุคีริน ก็ทำเช่นเดียวกับที่ป้าดีทำ ยังคงปลูกผักขายโดยไม่ได้หวังว่าจะร่ำรวยล้นฟ้าหรือเป็นมหาเศรษฐี เก็บผลไม้ที่ออกลูกออกผลตามฤดูกาล ปรับเปลี่ยนหน้าดินไปตามความรู้ที่มี กินอาหารที่หาได้ง่ายๆจากรอบบ้านและในตลาดชุมชน สิ่งสำคัญที่พวกเขาคำนึงนั่นก็คือ จะไม่ส่งต่อพืชผักหรือผลไม้ที่มีสารเคมีเจือปนให้กับเพื่อนบ้านและคนอื่นๆแน่นอน ด้วยความตั้งใจนี้ทำให้พืชผักสวนครัวในสวนของพวกเขานั้น ไม่เคยถูกดูแลด้วยการใช้สารเคมีแต่อย่างใด ทั้งป้าดีและเพื่อนบ้านของป้าดี ย้ำให้เราฟังเสมอว่า จริงอยู่ที่อำเภอสุคีรินเป็นชนบทที่อาจห่างไกลจากแหล่งอาหารที่หลากหลาย และไม่เทียบเท่ากับพื้นที่อื่นๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนที่สุคีรินทำได้ คือใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่มี และภูมิศาสตร์ที่เราอยู่ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด ส่งต่อสิ่งดีๆต่อกัน แบ่งปันความรู้ถึงกัน ดูแลซึ่งกันและกัน เพราะการที่จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ ทุกคนต้องเริ่มต้นจากตัวเอง ไปสู่ครอบครัว เพื่อนบ้าน ชุมชน และสังคม แค่นี้สุคีรินของเราก็จะเป็นพื้นที่ที่เปี่ยมไปด้วยผู้คน ที่มีทั้งสุขภาพกาย และสุขภาพใจที่ดีต่อกัน
สุคีรินกินกับขนมจีน กินกับข้าวยำ อร่อยจ้า กระเจี๊ยบสุคีรินทำผักลำ <laughs> กินกับน้ำพริก